สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 7 กรกฎาคมปี 2567 ครับ อัปเดตเงินเข้ากลุ่มเปราะบางนิดหนึ่งครับผมนะ เดือนกรกฎาคมปี 2567 ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กแรกเกิดนะครับ ผู้สูงอายุ ผู้พิการนะครับ มาเช็คกันนิดนึงครับว่าได้เงินเท่าไหร่วันไหนนะครับ แล้วก็สิทธิ์อะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันสำหรับในเรื่องของรายละเอียดคลิปนี้นะครับ อัปเดตปฏิทินการโอนเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับ ประจำเดือนกรกฎาคมปี 2567 เงินอุดหนุนบุตรนะครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แล้วก็เบี้ยความพิการ เงินเข้าบัญชีนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ ซึ่งนะครับในส่วนของเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ก็มีปฏิทิน แจกแจงแล้วก็อัปเดตชัดเจนนะครับสำหรับในเรื่องของรายละเอียดนะครับ ผมนะก็เดินทางมาถึงนะครับเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันทีละกลุ่มนะว่าเป็นอย่างไรสิทธิ์ที่เกิดเนี่ยนะครับได้เท่าไหร่อย่างไรนะครับ สำหรับในส่วนของเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็จะโอนวันพุธที่ 10 นะครับกรกฎาคมปี 2567 นี่นะครับผมซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ เราเริ่มจากกลุ่มนะครับผมเด็กแรกเกิดนะอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ปีเลย จะได้รับสิทธิ์นะครับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ อันนี้ก็สิทธิ์ละ 600 บาทต่อคนนะหรือว่าบุตร 1 คนของท่านได้รับ 600 บาทต่อเดือนนะครับที่จะมีการโอนวันที่ 10 กรกฎาคมปี 2567 นี้นะครับสำหรับรายละเอียดของกลุ่มนะครับเด็กแรกเกิดเนี่ยนะครับสิ่งที่อาจจะต้องตรวจสอบแล้วก็ตรวจเช็คนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายท่านก็ติดตาม เนื่องจากนะครับสำหรับในส่วนของอะไรครับเกี่ยวกับการยื่นรายละเอียดนะไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะต้องนะครับดำเนินการตรวจสอบข้อมูลนะว่าระบบนะครับมีการตรวจสอบนะครับเกี่ยวกับเอกสารหลักฐานข้อมูลต่างๆ ถูกต้องครบถ้วนหรือยังหรือต้องเพิ่มเติมนะครับผมรายละเอียดส่วนไหนไหมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่นะครับทำการเน้นย้ำแล้วก็แจ้งเตือนนะผู้ปกครองที่ดำเนินการนะครับผมที่จะมีการยื่นขอหรือรับสิทธิ์นะครับในเรื่องของเงินช่วยเหลือหรือเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดตัวนี้นะครับซึ่งสามารถเข้าไปนะครับตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์กรมกิจการเด็กและเยาวชนนะหรือท่านสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสามารถตรวจสอบได้ง่ายครับผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นทางรัฐก็มาบทบาทเยอะเหมือนกันนะสามารถเข้าไปตรวจสอบในนะครับเกี่ยวกับแอปพลิเคชันตรงนี้ได้นะครับนี่ก็คือเป็นในเรื่องของเงินอุดหนุนบุตรนะครับหรือเรียกว่าเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะ600 บาทต่อเดือนเพราะนั้นก็เตรียมพร้อมรับกันนะครับซึ่งนะครับเงื่อนไขหนึ่งก็คือครอบครัวรายได้น้อยนะเฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีนะครับผมที่จะมีสิทธิ์รับเงินตัวนี้นะครับ ต่อมาครับในเรื่องของเบี้ยความพิการนะครับซึ่งก็จะมีระบุ 2 กลุ่ม ก็คือกลุ่มอายุ 18 ปีขึ้นไป อันนี้ได้รับเบี้ยยังชีพ 800 บาทนะ ซึ่งแน่นอนครับว่ากลุ่มนี้จะได้รับต่อนะครับหรือเบิ้ลเป็นสิทธิ์ที่ 2 ถ้าได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ส่วนกลุ่มที่ 2 ก็คืออายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับแล้วก็เป็นผู้พิการก็จะได้รับเบี้ยยังชีพนะครับจำนวน 1,000 บาทนะครับ ทีนี้สำหรับผู้ที่อายุ 18 ปีขึ้นไปถูกไหมครับได้รับวันที่ 10 นะ1สิทธิ์ก็คือ 800 บาท ซึ่งก็จะมีโอนเข้าอีกนะครับผมสำหรับสิทธิ์ที่2นะซึ่งก็ต้องบอกว่ารับเพิ่มเติมกันนะสำหรับในส่วนของนะครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งก็ระบุไว้ตามปฏิทินเดือนกรกฎาคม ในวันที่ 19 กรกฎาคม ปี 2567 เงินเพิ่มเบี้ยความพิการนะครับอีก 200 บาท วันที่ 10 รับ 800 วันที่ 19 กรกฎาคมรับอีก 200 รวมแล้วเป็น 1,000 บาทนะครับสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์นะครับก็คือเป็นผู้พิการนะซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเงินนะครับเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือนนะครับที่บอกก็คือวันที่ 10 นั่นเอง แล้วก็ที่ยืนยันตัวตนวันที่ 27 พฤษภาคมถึง 26 มิถุนายนปี 67 จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะครับ หมายเหตุนิดนึงครับการโอนเงินเนี่ยนะครับก็จะโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคาร ที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ที่มีสิทธิ์นะหรือผู้รับมอบอำนาจที่ได้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทนั่นเองวันที่ 19 รับอีกนะครับสิทธิ์ที่2นะก็คือ 200 บาทนั่นเอง แจ้งกันนะครับสำหรับในส่วนของกลุ่มนี้นะครับต่อมาครับในเรื่องของนะครับกลุ่มนะครับผู้สูงอายุ ซึ่งกลุ่มนี้นะครับก็แบ่งเป็นขั้นบันไดนะซึ่งเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนแล้วก็รับสิทธิ์นะครับอายุ 60 ปีขึ้นไป รายละเอียดที่น่าสนใจครับเดี๋ยวเรามาเช็คมาดูกันนะว่าอย่างไรบ้างสำหรับกลุ่มนี้นะครับเริ่มจากนะครับในช่วงแรกก็คืออายุ 60 ปีถึง 69 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับ 600 บาทต่อเดือนนะครับ ต่อมาครับอายุ 70 ถึง 79 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 700 บาทครับผมนะช่วงอายุ 80 ถึง 89 ปี ก็รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 800 บาทครับแล้วก็อายุ 90 ปีขึ้นไป ก็รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 1,000 บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับผมเอาละนี่ก็เป็นรายละเอียดครับที่ นำมาอัปเดตสำหรับกลุ่มเปราะบางให้กับทุกท่านรับทราบข้อมูลกันนะครับเพื่อเป็นรายละเอียดเนาะแล้วก็แจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับและช่วงสุดท้ายครับผมนะฝากไว้นิดนึงครับสำหรับในเรื่องของผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่มีนายจ้างและก็ผู้ประกันตนซึ่งนะครับล่าสุดนี้ก็จะมีการเตรียมพร้อมการลดเงินสมทบประกันสังคมผู้ประกันตนมาตรา 33 นายจ้างและผู้ประกันตนนะครับจ่ายเนาะหลังจากที่กระทรวงแรงงานถกกระทรวงการคลังครับเพื่อจะออกมาตรการเยียวยานายจ้างและแรงงานเตรียมชงนะครับครบ.หาข้อสรุปนะครับ ก็อาจจะมีเป็นไปได้นะครับว่าไตรมาสที่4ไตรมาสสุดท้ายก็คือเดือนตุลาคมนะครับถึงเดือนธันวาคมนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของเกี่ยวกับการลดเงินสมทบนะครับ 3% อันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างไรได้หรือไม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวว่ากันนะสำหรับรายละเอียดนะฮะก็คือการลดอัตราเงินสมทบฝ่ายนายจ้างและฝ่ายผู้ประกันตนมาตรา 33 จากเดิมฝ่ายละ 5% ของค่าจ้างนะครับผู้ประกันตนนะก็จะให้เหลือฝ่ายละ 3% นะของค่าจ้างผู้ประกันตนสำหรับฝ่ายรัฐบาลนะครับจะส่งเงินสมทบอัตราเดิม 2.75% นะครับของค่าจ้างผู้ประกันตนส่วนระยะเวลานะครับเบื้องต้นกำลังจะพิจารณาปรับลดนะครับชั่วคราวเพียงแค่3เดือนนะครับผมอันนี้ก็เป็น ข้อมูลที่นำมาอัปเดตกันนะครับสำหรับการลดเงินสมทบนะครับประกันสังคมมาตรา 33 นะครับซึ่งมีรายละเอียดก็คือว่าโดยปกติแล้วเนี่ยจะจ่าย 5% ก็ประมาณ750 บาทวงเล็บครับฐานเงินเดือนนะฮะอยู่ที่ 15,000 บาทจะลดเหลือ 3% ก็ประมาณ450 บาทส่วนนายจ้างปกติก็จ่าย 5% เช่นเดียวกันในการสมทบก็จะประมาณ750 บาทเท่ากันเนาะแต่ถ้าลดเหลือ 3% ก็จะจ่ายอยู่ที่450 บาทนะครับเงินสมทบจากรัฐอีก 2.75% วงเล็บอันนี้เท่าเดิมนะเท่ากับว่าลูกจ้างและนายจ้างจะจ่ายเงินสมทบลดลงนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวว่ากันสำหรับในเรื่องของรายละเอียดตรงนี้ที่จะมีการชงนะครับผมนะเกี่ยวกับการลดหรือว่าช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา 33 นะของนายจ้างแล้วก็ผู้ประกันตนนะครับผมภาพประมาณนี้ครับเดี๋ยวในมาอัปเดตแบ่งปันข้อมูลกันเพิ่มเติมเป็นระยะระยะให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ